คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่นิตยสาร Kazz นะครับซึ่งเป็นงานประกวดหนุ่มหล่อสาวสวยในงานประกวดอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ Kazz วี จี Award Contest สองพันสิบสี่ ครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาความน่ารักสดใสของผู้เข้าประกวดแต่ละคนกันนะครับ วันนี้มีผู้ประกวดผู้หญิงนะครับ หลาย ๆ ท่านนะฮะหลาย ๆ คนเนี่ยเป็นเฟรชชี่มาสดใสน่ารักหลาย ๆ คนนะฮะหลาย ๆ คนเนี่ยเป็นเด็กมัธยมนะไม่เคยประกวดงานไหนมาก่อนเลย เช่นกันครับผู้ชายนี่ก็สดใสน่ารักเช่นกันนะครับมีหลาย ๆ คนที่มีแวว มีโอกาสที่ดีแล้วก็มีความใฝ่ฝันที่จะอยากเข้าสู่วงการบันเทิงกับนิตยสาร Kazz นะครับซึ่งวันนี้อาจารย์ก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรานับ หนึ่ง สอง สาม แล้วพูดตามที่อาจารย์ซ้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ให้กำลังใจกับพวกผม และพวกหนู ในการประกวด Kazz วี จี Award Contest สองพันสิบสี่ ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราขาดไม่ได้เลยนะขาดไม่ได้เลยนะสำหรับงานประกวดนี้นะครับพี่เติ้ลนะพี่เติ้ลเป็นผู้จัดการกองประกวดนะดูแผนกสไตลิสต์แล้วก็โมเดลลิ่งที่นี่นะแล้วก็ชื่อคุณพี่อะไรนะครับแนะนำเลยครับ
พี่ธนพรค่ะ
พี่ธนพรที่บริดูฝ่ายอะไรอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ ก็เป็นผู้บริหารของ
มีความรู้สึกยังไงครับ เกี่ยวกับวันนี้ที่มีเฟรชชี่น้องๆใหม่ ๆ มา ให้เกียรติมาประกวดกับแม็กร่วมงานกับ magazine ของทางเราครับ
ก็ยินดีค่ะยินดี เพราะว่าเราเองเป็นนิตยสารที่สนับสนุนเอ่อหน้าใหม่ๆเนาะที่อยากจะเติบโตเข้าในวงการสายทางด้านบันเทิงอะไรต่างๆอยู่แล้ว
ครับ
เป็นคอนเซ็ปต์ของหนังสือเราอยู่แล้ว ก็ยินดีที่ทุกคนได้เข้ามาประกวดครั้งนี้นะคะ
ให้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 พี่ครับช่วยฝากนิดนึงครับ เกี่ยวกับงานประกวดแห่งนี้ครับ แล้วก็ในงานจะมีอะไรบ้างครับวันที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อจริงๆแล้วงานมีวันที่ สิบห้า พฤษภานะคะที่สยามดิสนะคะ ช่วงเริ่มต้นแรกเลยเนี่ยของเราเองก็เริ่มจากการประกวด Kazz บี จี นะคะ เราจะเริ่มรับสมัครตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงนะคะ แล้วก็พอเริ่มสักบ่ายโมง เราก็เริ่มที่จะมีการประกาศผู้ที่เข้ารอบนะคะ ก็จะเข้ารอบ ห้าสิบ ท่านนะคะ แล้วก็มีการคัดเลือกให้